บนสังเวียนมวยสากลอาชีพ ใครที่ไม่พร้อมอาจจะต้องได้รับบทเรียนจากนักชกที่ฝึกฝนมาดีกว่า หลายคนทุ่มเทอุทิศเวลาทั้งแรงกายแรงใจเพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีนักชกอีกหลายๆคนที่อาจจะซ้อมมาไม่เต็มที่ ขาดประสบการณ์ ขาดโค้ชที่ดี ติดปัญหาอะไรหลายๆอย่าง ทำให้เวลาขึ้นชกนั้นทำได้ไม่ดีพอ หรือในบางครั้งพวกเขาอาจจะทำเพื่อเงินจากการล้มมวยก็เป็นได้ ซึ่งวิดีโอนี้เรารวบรวมนักชกที่ถูกตราหน้าว่าเป็นนักชกที่แย่ที่สุด จากชื่อวิดีโอต่างๆบนเว็บไซต์ YouTube แต่ยังไงก็ตาม ทางเราไม่ได้อยากตัดสินว่าพวกเขาคือนักชกที่แย่แต่อย่างใด แต่จะให้ผู้ชมทุกคนช่วยกันดูว่าทำไมพวกเขาถึงถูกหลายๆคนพูดว่าเป็นนักชกที่แย่ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรับชม หก นักชกที่อาจจะมาเพื่อแพ้บนสังเวียน ดาวน์โหลด Luna M ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ ทั้งใน App Store และ Play Store หนึ่ง ไบรอัน ซัตเทอร์แลนด์ เขาคือนักชกจากนอร์ทแคโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ขึ้นชกกับเคนนี่เรนฟอร์ด ในวันที่ เก้า มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถ้าหากเราดูท่าทางการชก เขาออกหมัดไม่เหมือนกับนักมวยอาชีพคนอื่นๆเลย แม้ว่าเขาจะพยายามต่อยหน้าเคนนี่ แต่ทว่าเคนนี่ก็ดักชกเขาได้ไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าการชกของเขาสร้างความงุนงงให้กับผู้ชม ว่าทำไมไบรอันเป็นนักมวยแต่กลับชกได้ไม่เหมือนนักมวยเลย ฝีมือที่ดูห่างชั้นทำให้ไบรอันถูกชกเข้าที่หน้าอย่างจัง ทำให้เขาเซล้มลงกับพื้นผ้าใบและแพ้ไปในการแข่งขันในครั้งนี้ ยังไงก็ตาม เราได้สืบสอบประวัติจากเว็บไซต์ BoxRec ซึ่งเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับสถิติของนักมวย จึงได้ทราบว่าก่อนหน้านี้เขาได้ขึ้นชกกับนักมวยคนหนึ่ง แต่ก็ถูกน็อกเอาท์อีกเช่นกัน จึงอาจทำให้เขาอาจจะลองแก้ตัวใหม่ในไฟต์นี้ แต่มันก็เป็นอย่างที่เราเห็นในวิดีโอ เขาถูกน็อกในยกแรก เพราะการป้องกันตัวที่หละหลวม และการออกหมัดที่ไม่แม่นยำ ไฟต์นี้จึงเป็นไฟต์สุดท้ายของเส้นทางบนสังเวียนผืนผ้าใบของไบรอัน ซัตเทอร์แลนด์ นักชกร่างใหญ่ผมหยิกจากนอร์ทแคโรไลนาคนนี้ สอง จิมมี่ สมิธ ในการชกวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในประเทศสหรัฐอเมริกา การชกระหว่างจิมมี่ สมิธ นักชกจากออร์แลนโด ที่ชกกับแอนโทนี มอสโก นักชกจากฟลอริดา นี่เป็นไฟต์เดบิวต์นักมวยสากลอาชีพสำหรับจิมมี่สมิธ เขาเคยมีประวัติการชกมวยสมัครเล่นมาสามครั้ง และเขาก็ชนะรวดถึงสามครั้งเช่นกัน ชายผมหยักศกที่ดูเหมือนพกความมั่นใจมาเกินร้อย สีหน้าและแววตาที่ดูไม่เกรงกลัวคู่ต่อสู้แม้แต่นิดเดียว แต่หลังจากเสียงระฆังดังขึ้น ผู้คนต่างฮือฮากับท่าทางที่ดูลนลานของเขา การตั้งการ์ดที่อาจจะดูไม่เหมือนนักมวยทั่วไป ขยับแขนขึ้นลงตลอดเวลา รวมทั้งการต่อยในลักษณะที่เหวี่ยงไปมา ทำให้จิมมี่ถูกแอนโทนีต่อยเข้าที่หน้าในยกแรก ในขณะที่เขาเอาการ์ดลงพอดี ผู้ดำเนินรายการถึงกับกลั้นขำไม่อยู่ เขาล้มทั้งยืนในยกแรกท่ามกลางเสียงเฮของผู้ชม หลังจากที่เขาล้มลงไปแล้ว ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างนาน กว่าที่เขาจะประคองตัวลุกขึ้นยืนได้ คอมเมนต์ของวิดีโอดังกล่าว พูดถึงจิมมี่ทำนองที่ว่า จิมมี่ชนะมาได้ยังไงถึงสามครั้ง และทางเราก็ไม่สามารถหาวิดีโอช่วงที่เขาชกมาก่อนหน้านี้ได้ จึงไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาชกเป็นอย่างไร แต่ยังไงก็ตามหลังจากไฟต์ดังกล่าว จิมมี่สมิธก็ไม่ได้ขึ้นชกกับใครอีกต่อไป ทำให้เขามีสถิติแพ้แค่เพียงหนึ่งครั้งในการชกรูปแบบมวยสากลอาชีพ สาม The Shadow นี่อาจจะเป็นนามแฝงของเขาที่เป็นนักชกมาในมุมน้ำเงิน โดยเขาได้พบกับอินเซนเซน นักชกในมุมแดง หลังจากกรรมการผู้ทวนกติกาอีกครั้ง เสียงระฆังก็ดังขึ้น เซนฝ่ายแดงเป็นฝ่ายเดินหน้าลุยแบบเปิดหน้า ในขณะที่เดอะชาโดพยายามถอยรวมถึงวิ่งหนีสุดชีวิต เขาหันหลังให้กับเซนแบบไม่มองสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ฝึกการป้องกันตัวมาแต่อย่างใด ทำให้กรรมการต้องเข้ามาหาเขาและตักเตือนเพื่อให้เขาหยุดหันหลังให้คู่ต่อสู้ หลังจากที่กรรมการสั่งชกต่อ พายุหมัดจากเซนก็ถาโถมเข้ามาใส่แบบไม่ยั้ง จนทำให้เขาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้อีกครั้ง แม้ว่าเขายังพอมีแรงที่จะสู้ต่อ แต่ด้วยท่าทางที่กระโดกกระเดกนี้ทำให้เขาโดนต่อยล้มลงไปอีกครั้งหนึ่ง กรรมการจึงตัดสินใจยุติการชก และให้เดอะชาโดเป็นฝ่ายแพ้ไปในครั้งนี้ หลังจากที่เราพยายามหาสถิติการชกของทั้งคู่ ก็ไม่สามารถหาข้อมูลมาได้ เพราะทั้งคู่อาจจะใช้นามแฝงในการชกในครั้งนั้น แต่จากแหล่งข่าวตามเว็บไซต์ต่างๆระบุว่า เดอะชาโดนั้นชกมวยสากลอาชีพเป็นไฟต์แรกในชีวิต สี่ เอ็ดเวิร์ด แบล็กลีย์ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ได้จัดการแข่งขันมวยสากลเล็กๆขึ้นที่ห้องบอลรูม เอ็ดเวิร์ด แร็กลีย์จะต้องขึ้นชกกับเซดริก โรส แม้ว่าจะเป็นรายการมวยเล็กๆ แต่ก็คับคั่งไปด้วยผู้ชม หลังจากระฆังยกที่หนึ่งดังขึ้น ทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากัน แต่หากเราสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่าแร็กลี่นั้นมีลักษณะการยืนที่ไม่เหมือนนักมวยทั่วไป และยิ่งเขาออกหมัดก็ทำให้เห็นว่าใบหน้าของเขาเปิดว่างตลอด รวมถึงออกหมัดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแต่ไม่โดน ทำให้คู่ชกสามารถชกได้ไม่ยากนัก เขาโดนต่อยล้มลงไปนับเพียงเวลาไม่นาน หลังจากเขาตั้งสติยืนขึ้นได้ เขาพยายาม footwork ไปรอบเวที รวมถึงออกหมัดที่ดูครึ่งๆกลางๆ ทำให้เซดริกโรสหาจังหวะฮุกเข้าไปที่กรามอีกครั้งจนได้ กรรมการตัดสินใจไม่นับในครั้งนี้ แต่ตัดสินใจให้เซดริกโรสเป็นฝ่ายชนะไป หลังจากที่เราค้นหาสถิติของแร็กลี่นั้น พบว่าเขาแข่ง แปด ไฟท์และแพ้รวดถึง แปด ไฟท์ แต่ในการแข่งขันในวิดีโอนี้ เขาแข่งเป็นครั้งที่ สาม ในชีวิต ซึ่งสถิติที่โชว์บนวิดีโอนั้น แสดงให้เห็นว่าเขาชกชนะมาหนึ่งครั้ง แต่หากเราดูสถิติจากเว็บไซต์โดยตรง เราจะพบว่าเขาไม่เคยชนะมาก่อนหน้านี้เลย ยังไงก็ตามการแพ้ครั้งนี้ ถือว่าเป็นการแพ้ที่ไม่ได้เจ็บตัวมากนัก ซึ่งดีกว่าที่กรรมการจะปล่อยให้เขาไปต่อยและเจ็บตัวไปมากกว่านี้ ห้า เอ็มมานูเอล วิลเลียม ชายหนุ่มผิวสีผู้สวมกางเกงสีน้ำเงิน เขาได้ขึ้นชกกับจอห์น รินคอน ผู้สวมกางเกงสีขาว ซึ่งทั้งสองคนได้ขึ้นชกมวยสากลอาชีพเป็นไฟต์แรก แต่ทว่าท่าทางของวิลเลียมนั้นดูเก้ๆกังๆ รวมถึงขาสั่นอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเขาจะดูเก้ๆกังๆไปบ้าง แต่ก็ถือว่าเขายังป้องกันตัวได้ดีในระดับหนึ่ง การ์ดของเขาป้องกันใบหน้าได้อย่างดี แต่ทว่าลินคอนเห็นจังหวะที่ท้องว่างพอดี จึงต่อยเข้าที่ลิ้นปี่เต็มๆ ทำให้เอมมานูเอล วิลเลียม จุกเสียดและล้มลงไปสิ้นสภาพในการต่อสู้ทันที เขาล้มลงอยู่นานมาก แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานพอสมควร แต่ยังไงก็ตามความพ่ายแพ้นี้ยังไม่สามารถหยุดความมุ่งมั่นของเขาได้ เขายังคงชกต่อหลังจากไฟต์นั้นอีกสามครั้ง แต่ทว่าเส้นทางของเขาอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ เพราะเขาแพ้โดยการถูกน็อกเอาท์ในทุกๆครั้งที่เขาแข่งขันเลย หก เชนดูเซต เชนดูเซต นักชกในมุมน้ำเงิน ที่กำลังจะขึ้นชกกับไรอันกราฟ นักชกในมุมแดง หลังจากการเริ่มชก เชนดูเซตเปิดก่อนด้วยหมัด แต่เขาต่อยไม่โดนเลย เขาเข้าไปกอดและจับเหวี่ยงไรอันกราฟ กรรมการจึงเข้ามาตักเตือนว่าเขาห้ามเหวี่ยงคู่ชกแบบนี้ หลังจากกรรมการสั่งชกต่อ ไรอันได้พยายามไล่ต่อย จนเชนถึงกับต้องก้มหัวและวิ่งหนีไปทั่วเวที เขาประคองตัวเองได้ไม่นานนัก เขาวิ่งเข้าหลบมุมของตัวเองเหมือนกับว่าจะยอมแพ้ ทำให้กรรมการเห็นท่าทีของเขาจึงตัดสินใจยุติการแข่งขัน เนื่องจากดูสภาพแล้วน่าจะสู้ต่อไม่ไหว ทำให้เชนแพ้ไปในยกแรกเพียงเวลาไม่กี่วินาที สำหรับสถิติการชกของทั้งคู่ เราพยายามค้นหาแต่ก็ไม่พบจึงไม่สามารถนำมาแสดงได้ แต่ยังไงก็ตาม แม้ว่าเชนจะแพ้ในการชกครั้งนี้ แต่ก็ถือว่าเขายังมีความกล้าที่จะขึ้นเวที แม้ว่ามันจะเป็นการแพ้แบบราบคาบก็ตาม และทั้งหมดนี้ก็คือนักชกที่หลายๆคนบอกว่าเป็นนักชกที่ฝีมือแย่ในวงการมวยสากล แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาอาจจะแค่เป็นคนที่อาจจะยังฝึกฝนมาไม่พร้อมในการต่อสู้เพียงเท่านั้น เราจึงไม่อยากตัดสินว่าพวกเขาไม่มีฝีมือหรือไม่เก่งแต่อย่างใด แม้ว่าพวกเขาจะได้รับคำด่าคำเยาะเย้ยต่างๆนานา แต่ยังไงก็ตามเราก็นับถือเรื่องหัวใจของเขา ที่กล้าขึ้นไปสู้บนสังเวียนจริง พวกเขาสามารถเอาชนะความกลัวของตัวเองได้ อย่างน้อยก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แม้เพียงแค่ไม่กี่ครั้งในชีวิต ไม่ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดี แต่ก็ถือว่าพวกเขาได้ลงมือทำจริงๆ หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ